ไปกันที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวใช้ imap เชื่อมโยงข้อมูลดาวเทียมสนับสนุนการบริหารข้อมูลเชิงพื้นที่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เขตกรุงเทพมหานครค่ะ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวได้เปิดเผยว่ากระทรวงอวโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าใช้ระบบบูรณาการข้อมูลที่เรียกว่า imap สนับสนุนการบริหารข้อมูลเชิงพื้นที่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้กับศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยนำข้อมูลภูมิสารสนเทศและข้อมูลภาพจากดาวเทียมมาใช้ประกอบการกำหนดพื้นที่เพื่อให้เกิดการควบคุมที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด ทั้งนี้ imap เป็นระบบการเชื่อมโยงข้อมูลด้านภูมิสารสนเทศจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรายงานสถานการณ์ให้อยู่ในรูปแบบแผนที่และแดชบอร์ด สถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายอำเภอและรายจังหวัดรวมถึงการติดตามทิศทางและการกระจายตัวของโรคเพื่อใช้วางแผนด้านการตรวจเชิงรุกการบริหารจัดการทรัพยากรทางการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์และวัคซีนเป็นต้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวได้กล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันอวได้เร่งพัฒนาระบบ imap สำหรับใช้บริหารสถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหนึ่งในหกจังหวัดสีแดงเข้มที่ต้องมีการควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยจิสด้าได้รับมอบหมายจากที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้บูรณาการข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรุงเทพมหานครกรมควบคุมโรคสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ภายใต้กระทรวงอวเพื่อรวบรวมข้อมูลที่ตั้งโรงพยาบาลสนามตามจุดต่างๆข้อมูลชุมชนแออัดจากการเคหะแห่งชาติรวมถึงข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาประกอบการรายงานผลและใช้ประกอบการตัดสินใจในเชิงนโยบายให้กับศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งจะนำไปสู่การบริหารทรัพยากรทางการแพทย์ได้อย่างเต็มศักยภาพและการกำหนดเป็นมาตรการต่างๆที่เหมาะสมเพื่อลดการแพร่ระบาดในเขตกรุงเทพมหานครให้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ